ว้าวแมปภูเขาไฟ
ผ่านแล้วเว้ย
อ้าวทำไมอ๋อสองคนเลยเหรอ
เอ้า เฮ้ย
สองคนเลยว่ะ
เฮ้ยถ้าตายคู่มันเกิดคู่เลยว่ะ
เออดีว่ะที่หลังตายคู่นะ
เออเพิ่งรู้แล้วเนี่ย นึกว่าชุบได้คนเดียว
ลงไงล่ะนิว
ยากอยู่
เอาไอ้นิวไปไหนวะ
นี่ไง อ่ะ
ไหนวะ
ดีๆนะพี่
ไอ้นิวอยู่ไหนอ๋อโอเค
เราไม่มี
ตรงนี้
เราไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น เราไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น ทางนี้เลยครับพวกพี่ เราจะลงนรกกัน
โอ้โหดูไฟแม่งเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะ
โอ้โหมองไม่เห็นควันไฟเลยวะ
มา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  สไลด์ลงสไลด์ลง มาอยู่ตรงกูนะ อันนี้ลาวามันจะขึ้นลงขึ้นลง เพราะฉะนั้นมึงต้องรอมันลงก่อน แล้วมึงก็ต้องทนต้องทนร้อน ถ้ามึงไม่ทนร้อนมึงก็ นั่นไปไม่ได้ ตามมา ตามมา
เออ โอ๊ย
ตามมาตามมาตามมามึงต้องทนร้อน
โอ๊ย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 
มึงต้องทนร้อนตาม ตามมาตามมา โอเคพัก
กูหิวด้วยเนี่ยประเด็นอะ
พักก่อน ลาวาขึ้นแล้วอย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ
แต่นี่ไม่มีแดดใช่ปะ
เดี๋ยวนะมันโดนไฟวะตรงเนี้ย โอเคขึ้นมาขึ้นมา สวยงามพี่อีกนิดนึงเราจะถึงแล้ว ถ้ำเห็นปะ
ไม่มีแดดใช่ไหมไม่มีแดดร้อนใช่ไหม
ไม่มีมันเปลี่ยนมัน reset แล้วอุปสรรคมันไม่ใช่แดดแล้ว ต้องรอน้ำลดอะลาวา
เนี่ยลดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอมันแห้งก่อน
แล้วถ้าโดนทีหนึ่งอะตอนที่มันยังไม่แห้ง
เราแค่ไหม้เฉยๆเว้ย บอกเลยอย่าอย่าหล่นเป็นอันขาด เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะ กูเกือบร่วง เอ่อทางนี้พี่ โอเคขึ้นให้สุดขึ้นให้สุด ขึ้นมา สวยงาม เดี๋ยวรอรอลาวาก่อน
โอ้โหดูดีอย่างกันนรกอะ
มึงรอแห้งก่อนแป๊บนะ อย่าใจร้อนนะพี่ เดี๋ยวเราได้ลุยกันจุกๆแน่นอน รอมันลงกัน ลงปุ๊บรีบวิ่งเลยนะ บอกไว้ก่อน เอ่อ ไปตรงนั้น
วิ่งตรงไหนไปตรงไหน
ตามมาตามมา ใกล้ละ หินมันยังแดงอยู่
เนี่ยโหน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 โซ่ไม่ได้เหรอ
หนได้
ไปดิไปเลย
โอ้โห นี่มัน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 ช้าไงพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ว่าเรารออีกรอบดีกว่า ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เหมือนเราช้าไป แป๊บนึง ใจเย็นน้ำขึ้นแล้ว เห็นว่าเราวิ่งไปเราโดนแน่ โอเค มา แบกมา เดี๋ยวเราจะลงกันแล้ว
ลงไปทางไหนอ่ะ
ลงไปนี่แหละ
เอา
ลงเลยไฟไฟวิ่ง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  ทางนี้ทางนี้ ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โห มันไกลไปวะ มันไกลไปวะ เราไอ้นั่นแน่เลย น้ำขึ้นแล้วด้วย เฮ้ย ไอ้เป้ระวัง
ไประวังไอ้ที่นั่นน่ะพอมันขึ้นมา
ดูดูกระโดด กระโดดด้วย ไอ้ยี่นี่ชอบกายกรรม
ความร้อนมันสูงกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ไฟไหม้ ตรงนี้ไฟไหม้ ถอยมา ถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย
เอาไอ้เหี้ยเป้ติดไฟวะน่ะ
อุ้ย ชิบหายแล้ว
เอาเอาโอ้ย
กลับหินเดิม กลับหินเดิม
โอ้ยเหี้ยโคตรร้อน
น้ำลงยังวะ
โอ้ยทำไมกูปีนไม่ได้วะ
เฮ้ย ดึงหน่อย เออ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
อุ้ย
เนี่ยลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
เอาเหี้ยกูร่วง เอากูร่วง
พอดีเลย เหยินวิ่งเลย ทางนี้ ทางนี้ตามมาตามมา
เอาเอ้ไป
ตามมา ตามกูตามกู
ไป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 
ตามกู ตามกู
อ้าปีนไม่ได้ปีนไม่ได้แล้วปีนไม่ได้อ้า
โอ้โห แม่งเอ้ย
ไอเป้ก็ปีนไม่ได้เหมือนกัน
ได้ มัน มันพักได้อยู่ วีนแล้ว
คือกูหิวไงประเด็นอะ
ก็หิวแล้วตอนนี้ รอน้ำลงก่อน ใครดันกูวะ อีเป้ เอ้ยเอ้ยมึงจะล่วง ไปแล้ว โอเค ตกนะ ไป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  มาได้ไหม ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอเค โอเค อ้าว
โอ้หลอดไอ้นิวเยอะกว่าของกูอีก หลอดกับไอ้นิวกับไอ้เป้เยอะกว่ากูเลยเมื่อกี้จะบอกให้
เพราะว่าพวกกูตึงจัด
เหี้ย
เฮ้ย เราอาจจะต้องข้ามโซ่ไปแล้วป่ะ เดี๋ยวโดนไฟลวก ได้ไหม โอ้ชิบหายแล้ว
เนี่ยชอบซ้อนซ้อนกันอย่างเงี้ยมันบั๊กนะเว้ยมันแบบมันดันกันอะ
ดีแล้วเป็นแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้า
พ่อมึงดีกูตายก็เพราะอย่างเงี้ย
ไอ้เป้ใจเย็น โอเคใกล้แล้ว ปราสาทอยู่นั่น เฮ้ยเห็นแล้วว่ะ
ไอ้เป้ล่วง
ฮะ
อ๋อไอ้เป้ไปว่ะ
อ๋อไอ้เป้มันเห็นทางเหรอ ไหนดูสิว่าพี่เขาถูกหรือเปล่า โอเค
แล้วไงต่อ
ไปมา ไอ้เป้กูว่าไม่ใช่ละ
เป้ล่วงแล้วน่ะ
ฮะ ล่วงไปหมายถึงตรงพื้นเหรอ
มึงเล่นเหมือน มึงเล่นเหมือนคนไม่มีแรงเลยเนาะไอ้เหี้ย <laughs>
ต้องรอ
ไอ้เหี้ยเป้แม่งปีนเหมือนคนไม่มีแรงอะ
ต้องรอน้ำลง เราจะตายป่าวะเนี่ยกูหิวจัดๆเลยกูมีแต่ยาแก้พิษใช้อะไรไม่ได้เลย
แดกไปแทนข้าว
เฮ้ยไอ้นี่ก็จะล่วงอยู่นั่นแหละ
เออไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรสักอย่างเหมือนทำตัวอ่านล่วงจริงนั่นนั่นนั่นอุ้ย
ไม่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 ใช่มันต้องไปอยู่แล้ว
อุ้ย อุ้ย เอ้าเอ้าไม่มีแรงไม่มีแรง
<laughs> ทำ
ไม่มีแรง
ทำทรงทำทรง
<laughs> ไม่มีแรง ทำทรงทำทรงกระโดดเมื่อกี้ไม่มีแรงให้นิวไม่ช่วยนะตาย
เนี่ย ทำทรง ทำทรงอยู่เอามาทำทรงต่อแล้วไฟมาแล้วหลังมึงอะ โอเค เฮ้ยใกล้แล้วพี่ พี่เห็นแล้ว
อันนี้คือจบเหรอ
ไม่รู้
เอา
ขึ้นยังไงอะ
กูว่าจะเป็นภูเขาข้างหลังหรือเปล่า
ไม่ไง ต้องรอต้องทนร้อนนิดนึงว่ะ อ่ะ อ่ะจบ มายังอ้าวมันไม่โดดแล้วเนี่ยทำไมมันดิ่งลงไปอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเอาร้อนร้อนเอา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 
เวยเนอะ
เอา
นี่กูจะเคซี่มึงทำอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ย เราทำได้เหรอเนี่ย my god เอาว่ะเอามันไปไหนแล้ววะ กูไม่เห็นมันแล้ว
กำลังปีนขึ้นมา
อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยถึงแล้ว
เย้
เนี่ย
ชุบกูด้วย
เออรีไวส์
โอเค
เออ ไม่ต้องทำอะไรก็ผ่านได้โคตรโหด
เออ
โคตรตึง เฮ้ยเจอล่มด้วยว่ะ
บอลลูนว่ะ
เฮ้ยระเบิด
ซันสกรีนว่ะ
ระเบิดระเบิดใครเดินไปวะ
โอ้ย
กูบอกว่าระเบิด
น้ำว่ะ
เอ้าติดอะไรอ่ะ
เอาใครติดอะไรใครแย่งอะไรอ่ะกูไม่ได้หยิบ
ไม่เลย
ล่มว่ะกระทะ
ล่มดีนะของ
กล่องเคิร์ดว่ะ
ก็ล่มของดีเลย
กล่องเคิร์ด
ต้องหาอะไรปลาเฮ้ยลบลบลบ
แอนเซียน
ลบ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 ดิ ปลาได้จริงป่าวะ
ไม่ได้
กูปลาไม่โดน
อันนี้มันไม่ใช่กล่องเคิร์ดเว้ยมัน ancient กล่องในตำนาน เปิดดิ
หลบดิ
เอากูเปิดแล้วโอ้ยนี่ไงเชือกเชือกที่ เอ่ออย่าปล่อยมันนะมันน่าจะลอยอ่ะ
หยิบเลย
อ่ะโอเคไป
เออ นี่มันจบแล้วหรือว่า หรือยังวะ ต้องไปทางไปต่อ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ มึงพกล่มไปเลย
น่าจะยังไม่จบอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแค่ที่พัก
แต่มันไม่มีแคมปิ้งเลยนะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะนั่นแคมปิ้งอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออใช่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 
ด่านใหม่เหรอหรือว่าจบแล้ววะ เฮ้ยแคมปิ้งอยู่นี่ นี่ไง
เย
เฮ้ย้ลาวามันไล่ร้อนมาข้างหลังมึงอะเร็วดูเลย
อ๋อ
หันหลังไปดูดิ
โอเค ฮะเออว่ะ
เร็วไอ้ยี่เป็นนั่งดู เอาว่ะ กูอิ่มแล้ว
ยังมีต่ออีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นภายในถ้ำแล้วปะ นี่ไงจริงด้วยนิวไอ้เหี้ย
เสือไม่ใช่ภายในถ้ำ มึงต้องปีน
ภายในภูเขาไฟนี่หว่า
มึงต้องปีนขึ้นไป มึงต้องปีนขึ้นไป
โอ้โห
มึงต้องออกปล่องไฟข้างบน
เอาไงดีอะ
พกโอ้โหคนมีร่มนี่สบายเลยว่ะ
มีร่ม กูกระโดดได้อยู่
เฮ้ย ใครมีกันแดดบ้างอะ
กูกูแต่มันเอาอยู่เหรอวะ
ใคร
อ่ะ อ่ะกูพ่นอ่ะลบลบลบพ่นเลยไม่เป็นไร
อ่า
กันไว้เผื่อใช้ได้
โอเค
แต่กูใช้ไม่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยไฟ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 มา ไฟมันไล่ว่ะ
ใช่เหรอเอ้า
เออเมื่อกี้กูมา
ต้องหนีอะดิ
มันน่าจะเป็นแบบภูเขาไฟกำลังจะระเบิดอ่ะ
จริงเหรอวะ
อยู่นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแต่หลอดกูหลอดกูตึงมากตอนเนี้ย กูโอเคเลย ไหวป่ะ
ไหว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 ไปไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไป
ไม่
พักแป๊บนึงพักแป๊บ
มามา ไม่ไกลเท่าไหร่ จะถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมองก่อน ตันไหมเนี่ยกูเหมือนตันเลยวะ ตันว่ะ พี่
ทางไหนวะ นิวมันจะไหวปะน่ะ
โอ้โห หายแล้ว
เอาเอา
ไม่ใช่กูพักกูพัก กูพักเฉยๆกำลังมาดูฝั่งนี้ โอ้โห ทางตันวะเนี่ย พี่ต้องขึ้นข้างบนว่ะสูงจริง มาได้ป่ะ ไม่มีเชือกด้วย
ไม่รู้
เห็นชื่อกูป่ะมามาใต้ขากู
ไอ้เป้มันเดินอยู่แบบนู้น
กูรอช่วยอยู่ เหี้ยสูงจริงตรงเนี้ย เป้ต้องเบี่ยงหน่อย เอ๊ะเสือมา
ช่วยหน่อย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 
กระโดดกระโดดเออ
โอเค
พอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
เออ เออเออหยุด save มานาหน่อย
เอ่ออันนี้ต้องไปยืนข้างบนนั้นอะมองสูงสูงเห็นไหมที่กูติ๊ก
ไหน
เอาเฮียนี่ไง
อ่าฮะ
แป๊บ
ไอ้ไอ้นี่ดิส่งตัวกันไปดิส่งตัวกันไปไปเป้
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วทำไมเสียงมันบิววะเสียงเพลงอะ ตอบกูทีมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
โอ้พวกมึงไม่ถึงแน่เลย
นิวขึ้นไปส่งมือหน่อย
มันไม่มีที่พัก
โอ้ยไม่ไอ้เหี้ยไม่ได้ โอ้ยไม่ได้
ไอ
ไม่ทันแล้วโอ้ยขาหักด้วย
โอ้โห
เอาไอ้
กูล่วงลงมาเกือบ
ไอ้นิวตกลงมาเหรอ
เกือบตายเออ
เอาเฮ้ยไอ้เป้มันเจาะไอ้นั่นน่ะไอ้เป้มันเจาะนั่น
งานเข้า แต่ขึ้น
ไปไปใหม่
แต่ขึ้นไปไม่
เอาเอาเอา
ขึ้นไปมันไม่มีที่ไม่มีที่พักเว้ยข้างบนอ่ะ
เอาไงดีวะ
แสดงว่าต้องไปฝั่งนี้นี่นี่เห็นปะเนี่ย ตรงนั้นตรงนั้นน่าจะพักได้
เออ เออเออเออ
แต่ว่ากูจะไปถึงไหมล่ะ เกณฑ์เลย
แต่ไอ้เป้มันเจาะที่นั้นไปแล้วมีมีอีกปะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปตรงนู้น
กลัวไม่ถึง
ไอ้นิวน่าจะไปถึงอะเราไม่รู้ถึงเปล่าเอาไม่ถึงว่ะเอาเอาเอา
เฮ้ยกูไม่ถึง ไอ้เหี้ย
เอา ตายไหม
ไม่ตายแต่ว่าเลือดกูสาหัส เวียนเอ้ยมัน
ไม่มีเชือกด้วยดิ
มันไม่มีอุปกรณ์น่ะไอ้เหี้ยมันไปปีนยากมากเลย
หรือเราจะลองลงไปก่อน ตั้งต้นใหม่
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไอ้เป้มันไปทางนั้นวะ แต่ไอ้นิวอ่ะกูต้องอยู่ช่วยไอ้นิวก่อนเผื่อไอ้นิวมันไม่ไหว
ไม่ไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีแรง
โอเคกูเดี๋ยวกูลงไป
มึงไม่มึงยื่นมือไม่ถึงเสือ
โอเค มานี่ไงนี่ไงกูมาแล้ว มา
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
เออมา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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ถึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเกือบแล้ว
ไป เดี๋ยวกูขึ้นก่อน
แรงกูจะไม่พอมีของกินเลย
ไม่มีเลยกูไม่มีกูมีแต่ร่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ถึงตรงนี้แหละ
เออ เออ เอ้ยไม่ได้
สงสัยเสือ
ไม่มีเชือกอ่ะ
เสือต้องคนเดียวแล้วว่ะ
ฮะกูเหรอไม่น่าไหวมั้ง
มึงลองดูทางดิหาทางอะ
มีเนี่ยทางเนี้ยต้องลงไปแล้วก็ค่อยขึ้นก่อนวะ
เฮ้ยเสือเสือกลับมาที่เดิมกัน
เออ เออ เออเอ้า เออเอ้านิว ออกซ้ายหน่อย มันติดแง่งหิน
ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้ แป๊บหนึ่ง
ปีนมาทางเนี่ยทางนี้ได้ไหม ติด โอเค
อืม มันใช้ stamina เยอะอะฉากจบอะแต่แม่งโอ้โห หมดแล้วอะเนี่ยตะกี้ต้องไปตรงเนี้ย
อ๋อ
มันต้องไปตรงนั้น
กูไม่รู้กูจะไปได้เปล่า
มันต้องไปตรงนั้นจริงๆอะกูกูยังไม่ถึงเลยเสือ และ
เอาร่มไหมอ่ะ
แรงกูเยอะมากเลยตะกี้ไอเสียดายวะที่จับไอ้เป้ โอ้โหโอเคตาย <laughs> ช่วยกูด้วย
ที่เดียวกับกู
โอ้ยเฮียช่วยไม่ได้
ที่เดียวกับกูเลย
ไม่ตายวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเสือไม่ดึงดิเสือ
ฮะอะไร
ดึงดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ๊ยโอเค
<laughs> นี่อันนี้คือคำใบ้เนี่ย เห็นปะ
ไหน
เนี่ยตามกำแพงมันมีเนี่ยสองจุดเนี้ย
อย่าง
เนี่ยฝั่งนู้นก็มีเห็นปะ
ฮะ
ตรงที่กูชี้อ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เนี่ย
มันคือคำใบ้อะไร
คำใบ้ที่เราต้องปีนไง มึงมีอะไรบ้างในตัว
กูมีร่ม
มีโล่ <laughs> เออโหมันตันจริงๆว่ะตรงเนี้ยไม่รู้ไปยังไงเลยอะ
กูต้องกระโดดร่มลงไปแล้วไปเกาะไหม
จุด อ่ะมึงลองกางร่มไปดูดิถึงปะจะเสี่ยงดูปะล่ะนี่ไง
หรือไง
<laughs>
ไม่ได้วะเหี้ยล่วงด้วย
ไม่เป็นไรไม่ตายตรงนั้นละ
นิว
ฮะ
มันคือเขาวงกตเนี่ย
เอา
ลองดูดิแนวหินมันม้วนขึ้นไปเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะแนวหินมันม้วนขึ้นไปเห็นป่ะเป็นเหมือนบันไดวนอะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
แนวหินมันม้วนขึ้นไปเราต้องขึ้นทางนี้เราค่อยๆรอขึ้นไป
กูลงมาแล้วอ่ะ
เอาลงไปไหนแล้วกูก็อยู่กับมึงเมื่อกี้
หรือว่าเราต้องตามลูกไฟไป
ไม่ใช่ตามลูกไฟมันเป็นบันไดวนหอคอยอ่ะปล่องภูเขาไฟอ่ะ
จริงนะไม่หลอกนะ
เออมึงอยู่ไหนเนี่ยกูกำลังจะมาช่วยมึงเนี่ย
กูกูแรงกูจะหมดแล้วอ่ะกูอาจจะหมดลมหายใจ
เอ้ามึงตายไปแล้วเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาดิ
แรงกูไม่พอ
ปีนขึ้นนี่ก่อนปีนขึ้นนี่ก่อนเหยียบหัวกูขึ้นไป
อยู่หลังมึงเนี่ย
เอาเหยียบหัวขึ้นไป
<laughs>
เอาตกไอ้สัตว์
พื้น พื้นที่มันไม่
นิวมาทางนี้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 
ไม่อำไม่อำนวยเลย ไม่ประเด็นคือมึงนั่งได้แต่กูไม่รู้จะขึ้นหัวมึงยังไงเอ้าได้แล้วเราก็มาถูกทางแล้วเว้ยแต่ว่า
เนี่ยเอา โอ้ เป็นบันไดวนมึงลองดูดีๆ
ก็เนี่ยกูว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ว่าไอ้ตรงสุดตรงนั้นน่ะ
อ่ะ ไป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 
สุดตรงนั้นน่ะเราจะไปยังไงต่อ
มึงลองเดินไปตามแนวหินไปก่อนอย่าไปทางตรงอ่ะเน้นม้วนขึ้นไปเน้นม้วนขึ้นไป
อ่ะม้วนละแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เนี่ยเห็นปะเรามาได้สูงแล้วเนี่ยเห็นปะมึงดูมึงดูทางนู้นเนี่ยเห็นปะบันไดมันวนเห็นปะ
โอเค
เนี่ยวนขึ้นไปเห็นปะเนี่ยแล้วก็มาถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่า ก็นี่ไงกูถึงบอกว่ามัน mark จุดลูกไฟไว้เปล่าเนี่ยวนขึ้นไป
อ่ะไปค่อยๆไป
แล้วมันไปได้จริงใช่ไหมเนี่ยโอ้ยกระดูกใครอ่ะ
มีอะไรเนี่ยกระดูกไอ้เป้ไอ้เหี้ย
โอ้ยมีเชือกนี่เอ้าทำไมไม่ใช้ล่ะเพื่อน
อ้าว อ๋อไม่ใช่กระดูกไอ้เป้แปลว่า
ฮะกระโดดไปดิ
กระดูกกูเอ
เลย
อ้าวเหรอ
ง
ไอเวน
เอาไป
เสือโอ้โหมาแล้ว
โอ้โหกระโดดอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ดิ
โอ๊ย
แปลกตรงไหนโอ้ยตาย
ได้ไหมเอาเอาเหยียบหัวกูขึ้นไป
เหยียบหัวขึ้นไปเป็นใหญ่
เอา เอานี่
เดี๋ยวมึงใจเย็นๆกูดูทางอยู่
ถอยดิ
นี่ไง มาแล้วครับพี่
โอ้ย โอ้ย
เสือ กูว่ามึงต้องใช้เชือกแล้วแหละ
เออ กูไม่มีเชือก
นี่ไงน้ามี เอาน้าไป ได้ไงอ่ะ
เอา drop ยังไง
อะดรอป เว็บ เอาปีนขึ้นไป
แล้วไงต่อ
มึงปีนขึ้นไปสิ
อ่าโอเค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 แป๊บนึง
เอาปีนไปแล้วหย่อนเชือกลงมา เดี๋ยวกูบอกว่าระยะไหน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยเกินมึงไม่ต้องไปสูงขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้ไปสูงคือกูจะไปหินนั้น
ไม่มึงพักตรงนี้ก่อนหินตรงเนี้ย หินมันหัวมึงเนี่ย
โอ้ย
เอากูว่ามึงตายตอนนี้ละโอ้โหชิบหายแล้วอ่ะมึงกระโดด
ไหนวะ ไม่พอ
อ่ะ กระโดดเหยียบ
ไม่มึงอะเหยียบหัวกูขึ้นไปไหม
ไม่กูน้อยกว่ามึงให้เป้ดูก็ได้เลยเป้
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ให้กูนั่งอ่ะอ่ะ อ่ะ
หนึ่งสอง
มัน
โอ้ยติดหินวะ
หัวมึงติดอ่ะถึงไหมถึงอยู่มั้ง
โอเคได้เรื่องอยู่ได้เรื่องได้เรื่อง โอเคได้เรื่อง
อ่ะหย่อนมา หย่อนมา
เห็นยังเห็นยัง
หย่อนมาอีก
พอยัง
หย่อนมาอีกหย่อนมาอีกไม่ถึง
พอยัง
พอแล้วเอ้ยอีกนิดนึง
พอยัง แป๊บนึงแป๊บนึงจะตก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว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  พอจริงป่าวะ
เอา
เอาได้ละ โอเค ดึงกูที
โอ้ยแต่ว่า
ดึงกูที
แป๊บนึงนิ้ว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 
เออ
นิ้วไอ้เหี้ยเอาไหม
โอ้มือ
คือทางเดินมันน้อย เอ้ย
โอเค เดี๋ยว
คือทางยืนมันน้อย
ดูหัวมึง นั่งดี control อ่ะหย่อนมาใหม่อีก
โอเค
หย่อนมา
เออเออเออแป๊บนึง เห็นยัง
ไม่เห็นนะ หย่อนมามุมที่เราปีนขึ้นมา
เห็นยัง เห็นยัง
อีกพอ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 
โอเคกดปากแล้วนะ
ปากเลย
โอเค
เออเอาหลบหลบ
โอ้ยทางเดินมันน้อยทางเดินมันน้อย
หลบ ไม่
นิ้ว โอ้ย เหี้ยทางเดินมันน้อย
ไม่เอ้ย เสือมึงมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
โอ้โห
เยี่ยวแทบแตก
ไอ้เหี้ยเสือไม่กูปักเชือกเสร็จมึงไม่หลบไปวะไอ้วีด
ไอ้เหี้ยทางเดินมันน้อย
นั่นไปไปโดดไปมึงอะ โดดไป
แป๊บนึง โอเค
ถึงเหรอโอเค
เออมา
รับกูด้วย กูจะไม่ไหวแล้ว
เออ แล้วไงต่อ
ไปละ ไปละไม่รู้เหมือนกัน โหตรงนี้ตรงนี้ร้อนกันนิดนึงนะ นั่นไง ร้อนจริง ร้อนจริง โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
ไปไป
ขึ้นไปมึงอะกูไม่น่ารอดเปล่า
เออ เออ โอ้ยกูก็ไม่น่ารอดว่ะเอาไอ้เหี้ย
ตาย ตาย ไม่ต้องช่วยกูตายจริง
กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เดินไปต่อได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่มีทาง stamina เราไม่พอ
มึงเห็นทางเดินไหมทางเดินไปต่อ
ไม่เห็นแล้ว
กูไม่รอดละ
โอ้ยนิวกูไม่ไหววะ ไม่ได้วะไอ้เหี้ยหน้ามืด
ทางขวาไงเดินไป
ไม่ได้แล้วหน้ามืดแล้ว
เรียบร้อย ทางต่อคือทางไหนวะ
เออ นี่เราก็มาสูงแล้วนะ
สูงแล้ว เฮ้ยไม่สูงมึงเห็นไอ้มันไปเห็นมาที่เป้มันปักอะฝั่งตรงข้ามอะ
เนี่ยเหลือทางนี้ไง ไหนวะ
เหมือนอยู่ที่เดิมเลย
เออวะ
ไอ้เป้สูงกว่า <laughs> ที่เป้มันขึ้นเลยปักอะ เวียนเอ้ย ไม่ผ่านว่ะ
เออ
โอ้โหโคตรโหดเลยด่านนี้